เป็นถาดหน้ายิ้มสีฟ้า แก้มสีชมพูเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะ
น่ารักมาก ถ้ามองดีๆอ่ะมันสามารถกลายเป็นรูป
คน ไม่หน้าได้
อันนี้เหมือนไข่ดาวเลยทุกคนคิดเหมือนแม่ปุ๋ยไหมคะน้องๆ
YimYam TV สวัสดีค่ะ วันนี้ยิ้มหนูแย้มนะคะมาเล่น ชุดระบายสีถาดปูนนี่ค่ะ
โอเคค่ะ เปิดเลย ในกล่องนะคะเขาก็จะมีให้อะไรบ้างคะ
กระดาษรองวาดค่ะ
โอเคค่ะ
กลิ่นเป็นแท่งกลิ่น
อ๋อ เป็นแท่อันนี้เขาแถมให้นะคะ เป็นก้านไม้หอม
สติกเกอร์นะคะ
อ๋อ ให้ติ๊กเกอร์ด้วยค่ะ
ของแถมคือมันเป็นถาดปูนนะคะ
แต่เป็นอันเล็กค่ะ แถมให้ค่ะ
อันนี้อันใหญ่นะคะ
อ๋อ ค่ะ เป็นถาดปูนเป็นสีขาวๆนะคะ
หมดแล้วอันนี้อันใหญ่อีกนะคะ
ค่ะ
นี่คู่อันนี้
มีคู่มือวิธีการทำนะคะ แล้วก็มีอะไร
น้ำยาเคลือบ10 มิลลิลิตร
มี น้ำยาเคลือบถาดสีค่ะ
สี
แล้วก็สีอะคริลิกนะคะ
เยอะมาก
เยอะมาก แล้วก็พร้อมผูกกัน2อันนะคะ หมดหรือยังคะ
อ่าฮะ
หมดแล้ว ในเซ็ตก็จะมีประมาณนี้นะคะ
สีได้เยอะมากเลยค่ะ
ของหนูแย้มว้าว หนูแย้มเรียงกันสวยเลยนะ โอเค เดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้มมาแกะ พร้อมทำทุกอย่างก่อนนะคะ
ยังจะระบายสีอันนี้ก่อน
ตอนนี้นะคะ หนูยิ้มกับหนูแย้มนะคะ จัดเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมลงมือระบายสีได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปลงสีนะคะ เราจะต้องใช้ผ้านะคะ ชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดถาดปูนของเราก่อนนะคะ เพราะว่าถาดปูนอ่ะอาจจะมีเศษฝุ่นเศษอะไรติดอยู่นะคะ เวลาลงสีสีก็จะอาจจะไม่ติดกับถาดปูนนะคะ
เรียบร้อยเรามาลงสีกันเลย
อ๋อมีทั้งหมด3ถาดนะคะ ถาดแถมให้แล้วก็มี2ถาดแบบนี้นะคะ มีรูปหัวใจด้วยนะคะทุกคน
ของแย้มได้เป็น
น่ารักมากๆเลย
รูปหัวใจของแย้มได้เป็นรูป
ฮะ
ดอกไม้ค่ะ
โอ้ยของหนูแย้มได้เป็นรูปดอกไม้หรอ
ต้องมาลุ้นสุ่มเอาเองนะคะว่าจะได้รูปอะไร ขนาดกลางว่าจะได้รูปอะไร
เฮ้ ย แต่ขนาดใหญ่ได้ทรงโค้งๆนะเหมือนกันแต่ขนาดกลางเนี่ย
แล้วก็อันรอง
สุ่มกันนะหนูยิ้มได้รูปหัวใจหนูแย้มได้รูปดอกไม้นะคะ
ยิ้มระบายสีแล้วนะ
โอเคค่ะแม่ปุ๋ยจะมาดูนะคะอุ้ยลงแล้วจะเป็นยังไงโหสีเข้มสวยสดมาก ของหนูแย้มลงสีม่วงอ่อนนะคะ ม่วงพาสเทล โหพาสเทลของจริงเลย โอ้ของหนูยิ้มจะเต็มถาดแล้ว ระบายสีจะเต็มถาดแล้วค่ะ โอ้ โอ้ยสีเหมือนระบายง่ายเลยนะหนูยิ้มเนาะ
ระบายฟินมาก
หนูยิ้มจะลงมือ ใช้สีชมพูแล้วนะคะมาทำอะไรเนี่ย โหยน่ารักนะคะเนี่ย โอ้ เป็นถาดหน้ายิ้มสีฟ้าแก้มสีชมพูเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะ
น่ารักมาก นี่ค่ะทุกคนว่าเป็นถาดที่ไม่หนักเลยนะคะทุกคน น่ารักมากเล
รูปหัวใจเหรอ
ย ต่อไปหนูยิ้มจะลงมือระบายสี ถาดรูปหัวใจนะคะ เดี๋ยวมาดูหนูแย้มบ้างค่ะ สีม่วงแล้วก็สีน้ำเงินตามด้วยสี
จะทำต้นคริสต์มาส
โอ้ หนูยิ้มจะทำต้นคริสต์มาสเหรอคะ
อ่าฮะ
มาลุ้นกันหนูยิ้มจะออกแบบต้นคริสต์มาสในถาดหัวใจนี่เป็นยังไงนะ มาลุ้นกัน โอ้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าต้นคริสต์มาสของหนูยิ้ม เมื่อระบายสีเสร็จแล้วจะเป็นยังไงคะโอ้สีต่อไปสีส้มค่ะทุกคน สดมากสีส้มอ่ะ ต่อไปสีสุดท้ายคือสี แดง แล้ว นี่เสร็จแล้วนะคะ ถาดวงกลมเรนโบว์ของหนูแย้มค่ะน่ารักมากแท้แด เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวไปตากให้มันแห้งก่อนนะคะแล้วเราจะมาทำการเคลือบกันนะคะ ของหนูแย้มนี่เป็นตั้งว่า เป็นรูปดอกไม้ละกันเนาะหนูแย้มเนาะ ใส่สีเหลืองลงไปแล้วค่ะทุกคน ให้ปุ๋ยทายให้ปุ๋ยนึกเลยเห็นวงกลมอย่างนี้นึกอะไร เป็นรูปอะไร
ไข่ดาว
เฮ้ยเหมือนไข่ดาวเลยอ่ะใช่ไม่รู้ว่าหนูแย้มจะทำไข่ดาวหรือเปล่าอันนี้เหมือนไข่ดาวเลยทุกคนคิดเหมือนแม่ปุ๋ยไหมคะน้องๆ โอ้ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
นี่ไงเสร็จแล้ว
<laughs> เสร็จแล้วจริงเหรอ
Yes. ยังไม่ได้ตั้งใจจะทำไข่ดาวทำดอกไม้ทำไข่ดาวอะไรก็ได้หมดนั่นแหละแต่
โอ้
เร็วจังแย้ม
แต่เรียบๆไหมคะเห็นไหมคะจะมีแบบนูนๆขึ้นมาเนี่ยค่ะตัดเรียบๆ อุ้ยหนูยิ้มเหมือนจริงไหมไข่ดาว
อ่าฮะ
เหมือนทุกคนคิดเหมือนแม่ปุ๋ยไหมคะว่าเป็นไข่ดาวอ่ะ
ง่ายไหม
ง่ายมากไม่ต้องทำอะไรเลยทำแบบวงกลมตรงกลางสีเหลืองอ่ะ <laughs> ถาดใหญ่แล้วนะคะนี้ต้องคิดเยอะๆนะว่าเราจะทำเป็นรูปอะไรเพราะเป็นถาดสุดท้ายแล้วถาดที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะ อันนี้แม่ปุ๋ยจะไม่ให้ทุกคนดูนะคะเดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์เลยนะตอนที่หนูแย้มเสร็จเลยนะว่าหนูแย้มจะทำเป็นรูปอะไร ส่วนหนูยิ้มนะคะ โอ้ ต้นคริสต์มาสของหนูยิ้มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ มีหน้าต่างด้วยและแดงๆนั้นให้ทายว่าเป็นรูปอะไรแม่ปุ๋ยทายขอทายว่าเป็นกล่องของขวัญ
ใช่
โอ้ เดี๋ยวให้หนูยิ้มทำเสร็จก่อนนะคะแล้วมาโชว์เลยนะคะทุกคน
เสร็จแล้วค่ะ
แท้เสร็จแล้วนะคะของหนูยิ้มค่ะน่ารักมากๆเลยหัวใจคริสต์มาส แต่ ถ้ามองดีๆอ่ะมันสามารถกลายเป็นรูป
คน ไม่หน้าได้
อธิบายหน่อยค่ะหน้าคน
นี่คือหน้าต่างคือตา นี่คือจมูกเป็นคริสต์มาสนี่คือแก้ม
โอ้ย น่ารักมากเลย สองอันนี้คือของหนูยิ้มนะคะ สองอันนี้คือของหนูแย้มค่ะ ตอนนี้ทั้งสองคนนะคะเหลือถาดใหญ่อันสุดท้ายให้ระบายสีให้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวมาโชว์กันค่ะ
นี่คือของยิ้มนะคะ
จะโชว์แล้วนะ ตาดา
ว้า
น่ารักมากเลยอ่ะ
ว มีทุกสีในนี้ค่ะ
โหมินิมอลมากๆเลยนะสไตล์แบบนี้เสร็จแล้วนะคะของหนูยิ้มค่ะหน้าตาจะประมาณนี้นะคะแต่ยังไม่เสร็จจริงๆนะทุกคนจะต้องเอาไปตากแดดให้มันแห้งก่อนนะคะแล้วถึงจะมาเคลือบได้ค่ะ
ของแย้มนะคะ
อันนี้คือของหนูแย้มนะคะทาดา มันคืออะไรอะคะอธิบายหน่อยค่ะไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ อันนี้ ตั้งให้ อันนี้คืออันน่ารัก คือความสุขอันนี้คือน่ากลัวค่ะ
อันนี้ ขีดๆนี่คืออะไรคะ
อันนี้คือแบ่งน่ารักกับน่ากลัว
อ๋อแบ่งแบบน่ารักกับน่ากลัวอันนี้คือลายน่ากลัวน่ากลัวนะคะอันนี้คือลายน่ารักน่ารักค่ะรวมของหนูแย้มนะคะก็จะมีแบบนี้นะคะ
ยังชอบอันนี้ที่สุดละ
มีเรนโบว์แล้วก็มีน้องไข่ดาวนะคะ ไปเอาไปตากแดดกันค่ะอู้แดดกำลังออกเลยทุกคน ถาดปูนของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเคลือบกันด้วยน้ำยาเคลือบที่เขาแถมมาให้นะคะเทลงไปในถาดปูนเลยนะคะแล้วก็ใช้
ดูอันนี้ออกก่อนไหมยิ้ม
พู่กันนะคะเกลี่ยให้ทั่วค่ะบีบลงไปเลยค่ะ
โอเค
รัดปื้ดลงยาวๆเลย
ยังทำแล้วนะคะ
ค่ะ โอ้ยหน้ายิ้ม
เสร็จแล้วสีต่อไป
หน้ายิ้มโดนเคลือบแล้ว โอ้เรนโบว์ก็จะโดนเคลือบบ้าง กับไข่ดาว
ไข่ดาวง่ายสุดละขอทำไข่ดาวก่อน
<laughs> ไข่ดาวง่ายมากมากเลย เคลือบน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอให้มันแห้งสนิทสนิทก่อนนะคะ พอแห้งเสร็จเราก็สามารถเอาของกระจุกกระจิกของเราอะมาวางข้างบนถาดได้นะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะทำเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ ก็สามารถกดที่ลิงก์นะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ จะไปโผล่ที่ TikTok ของหนูยิ้มหนูแย้ม สามารถสั่งซื้อที่ตะกร้าของหนูยิ้มหนูแย้มในช่อง TikTok ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย